สวัสดีครับผมวันนี้นะครับก็อยู่กับกิจแบบบาทนะครับผมวันนี้อยู่ในเกม Speed Drifter พูดซะแบบ Drifter เลยนะซึ่งวันนี้เนี่ยก็จะมีสัตว์เลี้ยงตัวใหม่มากับรถ A คันใหม่นะครับสัตว์เลี้ยงตัวใหม่เนี่ยชื่อว่า Greedy Wolf นะครับความสามารถของมันเนี่ยบอกว่า สามสิบ วิแรกนะครับไนโตจะเพิ่มเอง ห้าเปอร์เซ็นต์ ทุกๆวินะครับและก็ไนโตความเร็วเพิ่มขึ้น ห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับและเป็นสัตว์เลี้ยงตัวเดียวตัวแรกเลยนะที่มี skin
Really, nigga?
จากตอนแรกเป็นแบบว่าสีเขียวใช่ไหมตอนนี้เป็นสีแดงมีดาบ และคาบดาบครับผมสัตว์เลี้ยงตัวนี้นะครับซึ่งสัตว์เลี้ยงตัวนี้ก็สามารถสุ่มได้จาก อันนี้นะครับผมใช้หลอดสีฟ้าในการสุ่มนะครับและวันนี้มีรถ A คันใหม่สุดแปลกเข้ามาผมบอกเลยว่างงเลย Super Orange Meow
Oh my god!
รถแมวซึ่งความสามารถบอกว่าทุกครั้งที่เข้าสู่ drift ความเร็วสูงสุดของเจ็ตขนาดเล็กคือบวกสี่กิโลเมตรต่อชั่วโมงของเจ็ตขนาดเล็กคืออะไรวะและพลังของเจ็ตขนขนาดเล็กคือ สิบสองเปอร์เซ็นต์ ภายในแปดวิ คืออ่าน skill แล้วผมงงนะครับผมแต่ไม่เป็นไรมันคือรถ A คันใหม่นะครับซึ่งรูปลักษณ์ของมันนี่ก็ กวนเอาเรื่องนะครับผมมาเดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะไปสุ่มรถ A คันนี้นะครับซึ่งคันนี้เนี่ยรู้สึกว่าจะใช้คูปองในการสุ่มด้วยนะครับอันนี้นะครับผมเราสามารถใช้คูปองในการสุ่มได้นะครับแล้วก็ ใช้ปลาหรือว่าหลอดม่วงในการสุ่มนะครับผมก็จะสุ่มไปเลยนะครับผม คือปลาเนี่ยได้ฟรีนะครับผมทำกิจกรรมก็ได้แล้วนะครับ ตอนนี้ผมใช้ปลาสุ่มอยู่นะ เรียบร้อยครับผมยังไม่มาครับมาผมก็จะสุ่มไปเรื่อยๆนะครับ โอ้ยคูปองมันสี่สิบห้าชิ้น หมื่นสองพัน ผมมีคูปองไม่พอผมลุยเรื่องเพชรไปเลยนะ
ปัง
งั้นผมก็จะจัดเลยนะครับผม คือตอนนี้เนี่ยมันรวมกลายเป็นผมใช้เพชรในการสุ่มแล้วด้วยนะครับ ได้มาสามสิบวันครับผมไม่เอาครับยังจะเอาถาวรครับผม มาตอนนี้ผมเริ่มที่ ประมาณ หนึ่งแสนสี่หมื่นสี่พัน กว่าเพชรนะครับ โอเคถ้าสมมุติว่ารอบนี้นะครับผมยังไม่ได้หลอดนี้นะแล้วผมซื้ออีกกล่องนะจะใช้ไปหมื่นเพชรเลยนะ ถือว่าเป็นรถที่เอาเรื่องมากๆนะครับเพราะว่า หนึ่งหมื่นเพชรที่ผมจะเสียไปเนี่ย ยังไม่รวมไอ้ปลาที่ผมสุ่มได้มาประมาณแบบ สองสามช่องเลยนะ เออ มาดิไม่มาว่ะเฮ้ยหมื่นว่ะ แต่หมื่นเพชรว่ะโอ้โหมาดิเฮ้ยไม่มาได้ไงอะ มามาเร็วโอ้โหนี่จะหมื่นหนึ่งแล้วนะถ้ารอบนี้ไม่ได้คือหมื่นหนึ่งนะครับเออพอดีครับผมหมื่นเพชร เป๊ะๆเลย ในที่สุดมันก็มาแล้วนะครับผม อ่าเลยครับก็มาแล้วนะครับผมเครื่องยนต์ไม่มีสายนะครับขับเคลื่อนเล่นสายซ้ายนะครับผม ระบบเชื้อเพลิงไม่มีสายนะครับเทอร์โบสายซ้ายแล้วก็เอ็นแทงสายซ้ายนะครับสายนี้คือแรงสุดๆแล้วนะครับผม ซึ่งถ้าสมมติว่าเป็นคูปองล้วนๆเนี่ยผมว่าน่าจะประมาณ หนึ่งแสน คูปองนะครับแล้วก็ ถ้าเป็นเพชรก็แบบผมนั่นแหละนะครับผมหมื่นหนึ่ง หมื่นเพชร มาเฮ้ยรถโคตรเท่ ลูก ซี ดับเบิลยู ดับเบิลยู เท่าไหร่เนี่ยขอดูหน่อยนะอุ้ยรถเท่เกินว่ะจริงๆ ซี ดับเบิลยู ดับเบิลยู สามร้อยสิบเอ็ดเฮ้ยเอา skill ติดด้วยเอายังไงเท่าไหร่ สามร้อยสิบห้าจุดเก้าครับผมโอ้โห เอาเรื่องเกิน สามร้อยสิบห้าจุดเก้า นี่ถือว่าโอ้โหแรงมากๆเลยนะจริงๆไปดูแล้วกันว่ารถ Super Orange Meow คันนี้จะลง rank แล้วเป็นยังไงนะครับผม Let's go อ๋อรถของเรามันไม่มีเปิดไฟหน้าด้วยนะครับ <laughs> คือมีแค่เร่งเครื่องอ่ะปกติรถคันอื่นจะมีแบบว่าให้เรากดแบบเปิดปิดไฟแบบรัวๆได้ใช่ป่ะไอ้นี่คือไม่มีนะครับผมแสดงว่า <laughs> ไม่มีไฟหน้านะครับรถคันนี้ โอ้ยใจเย็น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  มามามาเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะโอ้ยทีมเรานำว่ะ ผมไม่จะให้หรอกต่อให้เป็นทีมเดียวกัน ผมก็จะไม่ยอมแพ้ นี่ไงเห็นตูดเราเห็นตูดแมวเราไหมเพื่อนเห็นฮะ เห็นตูดแมวเราไหม โอ้ย skill ติดครับผม สัตว์เลี้ยงเราโหดไงสัตว์เลี้ยงเราโหดสามสิบวิแรก ไป สวยอยู่โอ้ยทีมเรานำนำจัดจัด นี่แมวกระโดด อือหือ อ้าวฝั่งตรงข้ามออกเหรอ โอ้เขาสู้เราไม่ได้แล้วเขาออกเลยเหรอ โอ้มาดูแล้วกันว่าเฮ้ยเฮ้ย ไม่ใช่ฝั่งตรงข้ามนี่ฝั่งเราเองนี่หว่าที่ออกอ่ะ เอ้า เอ้า เดี๋ยวเดี๋ยวผมผมวิ่งก่อนผมวิ่งก่อน อ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวฝั่งที่ออกนั่นคือฝั่งผมใช่ไหมไม่ใช่ฝั่งเขา อีอย่างวะเนี่ยแล้วอย่างนี้ผมจะได้แต้มไหมเพื่อนๆ เดี๋ยวลองดูก่อนว่าถ้าผมเข้าที่หนึ่งอ่ะผมจะได้แต้มหรือเปล่านะครับ เฮ้ยรถไหลรถไหล เดี๋ยวเดี๋ยวเสียสมาธิเลยว่ะ พอรู้ว่าทีมตัวเองออกนี่เสียสมาธิเลย ไปครับผมแมวกระโดด ที่สองเขาตามมาแล้ว โอเคผมเข้าที่หนึ่ง อ้าวเดี๋ยว <laughs> แล้ว แล้วเอาแมวฆ่าปลาด้วยนะครับผมนี่เห็นป่ะเอ้ยน่ารัก เรียบร้อยผมเสียแต้มเฉยเลย <laughs> มันใช่ไหมเนี่ยถามจริงฮะเจมผมก็ไม่ได้อะไรเลยนะโอ้แต้มก็ลดอีกอ๋อแต้มไม่ลดด้วยอ๋อได้ศูนย์คะแนนมาครับผม ลอสแองเจลิส เฮ้ยอะโธ่เอ้ยทีมเดียวกันโอ้ ทีมเดียวกันมาเบียดผมอีกโอ้โหผมว่าไปเล่นโซโล่เถอะจริงๆอย่างนี้ <laughs> มีทีมไม่ช่วยอะไรเลยครับผม มาไปครับผมจะแบกเองทีมเนี้ย มาครับผมมาแล้วผมมาแล้ว หลบไปจะสู้กับแมวเหรอครับแมวเบียดกระเด็นน่ะผมบอกเลยเพราะว่าตัวนี้เป็นแมวอ้วนนะครับผม <laughs> เฮ้ย โอ้โหดีนะมีในตัวสำรองไว้ เอ้ยแต่ผมว่ารถคันนี้บางทีแบบว่ามัน มัน advance drift ไม่ติดนะเอาจริง ไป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 ผมชอบอ่ะมันมีหางอ่ะไอ้รถคันนี้ โอ้โหตอนนี้มาครับผมผมแบกทีมนี้แล้ว เฮ้ยเฮ้ยผมแอบชนแอบชนแอบชน ลุยเลยเพื่อนลุยเลย มาแล้วครับแมวอ้วนตัวนี้ หวังว่าเพื่อนเราจะไม่เข้าที่โหลกันนะ เพราะว่าเข้าที่โหลได้แต้มน้อยนะครับ ผมไม่อยากเจอทีมที่มันออกจากเกมแบบเมื่อกี้แล้ว <laughs> โอเคเฮ้ย ผมเข้าที่หนึ่ง ทีมผมเข้าที่โหลอ๋ออย่างนี้ได้แต้มอยู่นะครับผม เออฝั่งเราได้แท่น <laughs> โล่ง มาครับผม สามสิบวิแรกสัตว์เลี้ยงติดแล้วจ้า โอ้โหเราโดนเบียด skill ติดด้วยครับ ซี ดับเบิลยู สามร้อยสิบห้า ใช่ไหมผมจำไม่ผิดละสามร้อยสิบสี่ สิบห้านี่แหละลืมนะครับผม ไปครับผมรถแมว โอ้ยแต่รถมันแต่รถมันดูแบบใหญ่นะ <laughs> แล้วผมก็ชอบสีเนโตนะสีเนโตสีชมพูนะครับผม เอาแล้วไงตอนนี้รถแมวผมค่อนข้างเร็วเอาเรื่อง คือสามสิบวิแรกเนี่ยสัตว์เลี้ยงเนี่ยมันแรงมากนะครับมันบวกมันบวกความเร็วห้ากิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยนะ แต่ตอนนี้ไม่บวกแล้วนะครับเพราะว่ามันสี่สิบวิไปแล้วนะครับผม โอ้ยแมวกระเด้งครับเมื่อกี้ ใครเห็นแมวกระโดดบ้างเมื่อกี้ มาแล้วครับเฮ้ยรถน่ารักมากเลยอะแล้วขับดีด้วยนะ เอ้ย <laughs> เกือบไปแล้วกิดเอ้ย มา แต่ผมชอบนะมันมีหางอะคันเนี้ย ไปครับผมแมวกระโดดมิว <laughs> ไปครับ อุ้ยเกือบเดินเกือบได้ new record ไงเนี่ยเวลาดีเอ้ยอ้าวตอนเริ่มเกมไม่ฆ่าปลานะพอเข้าเส้นชัยปุ๊บแมวฆ่าปลาครับผม เอาเลยครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวรถแมวหน้าง่วงนะครับ แล้วก็สัตว์เลี้ยงตัวใหม่ Greedy Wolf นะครับซึ่งสัตว์เลี้ยงตัวนี้มี skin ด้วยนะแต่ผมไม่ได้ซื้อ skin มานะครับเพราะว่าผมว่าสัตว์เลี้ยงตัวนี้ก็ ดีสำหรับด่านรอบเดียวนะครับผมก็เลยแบบว่าไม่ซื้อ skin ดีกว่าเพราะว่าตอนนี้ผมกำลังชอบใช้ไอตัว ตัวเหยี่ยวมากกว่านะครับผมตัวเหยี่ยวนี่ดีสุดแล้วสำหรับผมนะครับอ่ะยังไงก็อย่าลืมนะครับไปสุ่มรถคันนี้ได้สำหรับรถแมวเหมียวนะครับผมยังไงก็เจอกันนะครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับผมบ๊ายบายครับสวัสดีครับ